สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะ นี่ก็มาทักทายยามแดดออกแล้วนะคะ นี่ตอนนี้ ก็จะพาน้องเสกนะคะกับแม่เมย์นะคะ ไปอาบน้ำนะ ก็แวะเข้ามาทักทายนะคะน้องดู พี่ก็ โอ้ยไม่อายน้องบ่เสกไงจนเป็นบ่าวเลยแหม น้องทานนมนะ บกวดออกก่อนนะ น้องตัวน้อยก็ทานนมนะ น้องเสกก็จะทานนมเหมือนกันนะ <laughs> ตัวใหญ่เท่าโอ่งแล้วยังจะกินนมแม่อยู่เลย เกือบท่วมหัวพ่อควานแล้วนะคะ ตอนนี้ หลัง <laughs> ตรงหลังนะ ตรงกลาง ถ้าไปยืนตรงกลางหลัง ก็อีกนิดนึงนะ ก็จะสูงท่วมหัวแม่พ่อควานแล้วนะ นี่นี่นี่ขั้นนี้ยังคักแน่แท้ดูนะ โอ้ยเตาใหญ่ความสูงเกือบครึ่งแม่เมย์แล้วนะคะนี่ ไม่กลัวแล้ว ผมไม่กลัวแล้ว
โอ้พูดซับ
ผมไม่กลัวแล้ว ตัวน้อยๆทานนมนะคะ ทานเยอะนะคะนี่ ทานนานด้วยนะ เด้อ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 บ่อยากอายเยอะ เยอะ ไม่อายเยอะ ยายเป็นบ่าวแล้วได้ บ่อายน้องเนี่ยบ่ ก็ไปพุ่นแล้ว ไปแล้วค่ะนุ่น ไปหลบกับต้นไม้เด้อ ไปเดินทานหญ้านะ ห้อยไปถูไอ้นั่นเมื่อวานนะ นั่นนั่นนั่น <laughs> ข้ามมาแล้วค่ะ
มาหน่อยยังได้กินนมโดนเถอะ
พาไปดูน้องพลายตัวน้อยของเรานะ มาแล้ว อิ่มไปน้องพี่เสกมันบ่อยากอายได้นั่นนะเห็นบ่นะ
ไม่ทักทายแน่ ไม่มีก็อยากทักทายแล้ว
ดูอันนี้ไม่อายนะคะนี่นี่นี่ยายเป็นบ่าวแล้วได้ค่ะนี่เยอะเยอะถ้าพูดว่ายายเป็นบ่าวเพิ่นสิอันนี้ได้อค่ะเพิ่นก็สิเศร้ากิน <laughs> ก็จะไม่ทานนะก็จะหยุดทาน มาฝั่งนี้ดีกว่านะ ฝั่งนู้นย้อนแสงนี่เยอะยายเป็นบ่าวแล้วเยอะเห็นน้องป่ะนั่นไม่กลัวแล้วนะ วันแรก วันสองเดินผ่านก็ถอยหน้าถอยหลังอยู่นะ ก็เริ่มจะชินแล้วก็ไม่กลัวนะ โอ้ยคนละไซส์เลยนะคะนี่ เด้อ เสก ดูดูดูไม่อายน้องเยอะ เยอะ ดูนะ เฮ้ย ไปเหยาะ เอามือจิ้มตูดสะดุ้งเลยนะคะ เออให้ดู มายืนติดข้างคอกแล้วพอตอนนี้ จะเข้าไปหาน้องหรือเปล่านะคะ เออเด้อเด้ออย่าไปงัดของน้อง มาหาน้องเร็ว เร็วเร็วอะ
ไปอาบน้ำ
พ่อควานบอกจะพาไปอาบน้ำแล้วนะ มันไม่มี
เอ๊ะ
ไม่มีอยากเข้าไปหาน้อง คุณทรัพย์นะหนู ไม่มีชอบช้างเด็กนะ อันนู้นก็จะไปงัดคอกน้องนะคะหนู
ครับดีๆครับ เสียงนั่งครับ
มาทางพี่แม่ เร็วๆ
มันบ่ทันหูเรื่องเนาะ
ตัวเล็ก
ท่านได้ซุน ไหน ที่เขาไปบ่
หนูอยากเข้าไปหาน้องหรือเปล่านะคะหนูยกขาแล้ว เออ เออ พวกคัน ไปถูเสาน้องฮักเด้อเลยนะ ยังแต่ตัวหน่อยอยู่ เอาคอเข้าไปแล้วนะคะทุก <laughs> ไปหาน้องเร็ว ก้าวเข้าไปเลยขันเก่งอ่ะ วันนี้แดดร้อนนะคะ แดดแรง งัดแล้วค่ะนุ่น งัดแล้ว งัดแล้ว งัด พอเอ้ย งัดแล้วนั่น
มาทางผี
น้องพายพูนทรัพย์ไม่มีสัมผัสนะ จับเบิ้งจับแม่เม่เบิ้งเอามือจับกับแม่เม่เบิ้ง
นี่
แม่เม่ไม่กล้าจับ จับบ่ ยืนมอง ยืนมองไม่มีเลย จะสัมผัสกับแม่เมย์นะ เอา เร็ว เร็ว จับเบิ้ง จับเบิ้ง โอ้ยนะ เดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวก็โตทันพี่เสกแล้วนะคะนี่ ทานนมเก่งนะคะ น้องพายพูนทรัพย์มา ทานนมเก่ง อีกไม่นานเดี๋ยวก็จะเหมือนน้องเสกนะคะ หุ่นจะเหมือนน้องเสก <laughs> ทานเยอะนะ แม่ก็ได้ยินเสียงลูก
ดีใจบ่
ดีใจไหม ดีใจไหมเสกได้เจอน้อง
คุณยายมาหา
ยายบ่
ยายตัวหน่อย
เอิ้นยายบ่
คุณยายมาหา
คุณยาย <laughs> คุณยายมี ดูนะ ไปล้วงดูลูกเขาแล้วหนู จับดูผู้ชายหรือผู้หญิง เอ้ยนะ หลานชายได้นี่
เป็นร้านซ่า
ได้หลานชายได้ไหมมี่ <laughs> ไม่มีสัมผัสนะ ส่วนตัวป่วนของเราก็ไปแล้วล่ะค่ะหนู เดินเข้าป่า
ไปอาบน้ำพอแล้วมาเซ็กเยอะเยอะ
โอ้ยอยู่
มานี่ โอ้ย เด็กเยอะ
จะไปอาบน้ำแล้วนะคะ สุดหล่อของเรา ไปเดินทานหญ้านะ ไปเด้อเมเม่ไปเหรอเด้อ เด้อเมเม่ไปเหรอเด้อ เลยไปอาบน้ำนะน้องเสก เสกสรรสุดหล่อ ขอตัวไปอาบน้ำแล้วแดดเริ่มร้อนแล้วนะ ไปแล้วค่ะหนูไปกับแม่เมย์ เดินตุตะตุตะไปแล้วนะคะหนู ส่วนน้องพายตัวน้อยของเราก็อยู่กับแม่ก่อนนะ ก็รอให้แข็งแรงกว่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยว จะพาไปอยู่ด้วยกันนะ วันนี้ก็น้องก็ได้3 วันนะย่างเข้าวันที่4ค่ะ เริ่มเก่งแล้วนะคะน้องพายตัวน้อย ค่ะก็สำหรับถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องเสกสรรนะคะ แล้วก็น้องพายพูนทรัพย์นะคะน้องช้างเกิด สมาชิกใหม่นะคะ ในครอบครัวน้องเสกสรรนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ